ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสุขุสุคนนะครับของมือวัน อังคารนะครับมื้อนี้นะครับ ครับลาวพัฒนานะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนามื้อนี้นะครับพี่น้อง FC ครับเพื่อให้พี่น้องเฮาได้เอาไปวิเคราะห์ เอาไปเทียบเคียงเบิ่งนะครับพี่น้อง FC กับสำนักอื่นอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะ ครับมีความเสี่ยงอยู่นะครับพี่น้อง FC ผลหวยลาวพัฒนารอบนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า หยุดมาหลายมื้อนะครับหยุดมาตั้งแต่ วันจันทร์มาเนาะครับเนาะจันทร์นะครับบ่ออกนะครับเพราะว่า เป็นวันสตรีสากลโลกนะครับพี่น้อง ครับแอดก็เลยจะ มาลงเลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับพี่น้องที่แนวทางนะครับ สำหรับลาวพัฒนารอบวันพุธนะครับ แต่แอดจะบ่ว่างให้พี่น้องเข้าหลายคู่นะครับเนาะ ครับเพราะว่า ตามสูตรเลขกำลังวันนะครับพี่น้องที่ของวันพุธนะครับ ครับเพราะว่าบ่เอาผลหวย ลาวพัฒนารอบที่แล้วนะครับมาออกเนาะพี่น้องที่มาคำนวณนะครับเพราะว่า มันข้ามกันมาหลายงวดนะครับพี่น้องเข้าก็ ให้พิจารณาเอานะครับพี่น้องแนวทาง เพราะว่าแอดกะ วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกสำหรับสูตรกำลังวันเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ ถามารถตาม เลขกำลังวันนะครับ มีสิทธิ์เข้านะครับพี่น้อง FC เอาล่อรุ่นกันไปนะครับพี่น้อง FC กับวันพุธนะครับเนาะแอดจะลงให้ตั้งแต่มือนี้เป็นมือวันอังคารนะครับ ครับบรรยากาศก็อยู่ หน้าบ้านสวนของแอดนะครับเนาะแอดก็บ่ได้ไปไสนะครับมือนี้ หลังจาก เดินทางนะครับ กับมือนี้ก็จะทำงานส่วนตัวนะครับเนาะก็พาลูกไส้นะครับย้ายฝุ่นนะครับ เตรียม ใส่ฝุ่นในหน้านะครับเตรียมการเกษตรไปนะครับเพื่อฝนมาเฮาจะได้ เฮ็ดให้มันทันเนาะครับเนาะ ทันฤดูกาลนะครับ พี่น้องสิครับมาชมแนวทางลาวพัฒนาไปนำกันนะครับ ครับวิ่งนะครับเนาะ ครับเลขวิ่งของแอดนะครับ เอาเลขวิ่งก่อนพี่น้อง FC ครับเลขวินนะครับ วินล่างนะครับวินบนนะครับ ครับมีวินบนวินล่างนะครับแอดจะแยกให้พี่น้องเข้านะครับ วินบนนะครับ 3 6 5 2ครับพี่น้อง FC ครับวินบน 3 6 5 2นะครับ ครับวินล่างนะครับเนาะ ครับมี4มี9มี2นะครับพี่น้อง FC จับคู่บนนะครับ <coughs> ครับจับคู่บนครับแอดขออนุญาตเขียนก่อนนะพี่น้อง FC เพราะว่าเขียนอยู่ระเบียงนะครับเนาะ มือหนึ่งเดี๋ยวคมกระดาษใบนะครับเพราะมันล่มนะครับ36นะครับ26 35จับคู่ล่างนะครับ ครับจับคู่ล่างก็คือ94กับ92นะครับพี่น้องซี่ ครับวิ่งบนนะครับ <coughs> ครับวิ่งบนนะครับพี่น้อง 6 ตัวเดียวนะครับ ครับวิ่งล่างนะครับ 9 ตัวเดียวนะครับ เอาพี่น้องนะครับผู้ใดบ่เบิ่งคลิปจบนะครับบ่เข้าใจในตัวเลขแนวทางของแอดนำนะครับเพราะว่า เลขวินเนาะครับเนาะ ครับ กับพี่น้องก็ว่าบ่ balance กันนะครับ แต่ว่าแอด นี่คือสูตรคำนวณ เลข ประจำวันนะครับพี่น้องซี่เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาบ่ออกมันออกมา มันหยุดมาหลายมือนะครับพี่น้องซี่ครับก็เลยมาแยกบนแยกล่างให้พี่น้องเฮา ครับเอาตามสูตรของแอดเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอนะครับพี่น้องซี่วันพุธนะครับที่12มีนาคม2568นะครับลาวพัฒนา อเซียนนาดีนะครับวิ่นบนนะครับพี่น้อง3652นะครับถือว่าเป็นเลข มีโอกาสมานำกันเนาะครับเนาะวิ่งตัวเดียวก็คือ6นะครับบนนะครับ วิ่งล่างเนาะครับเนาะ มี4มี9มี2นะครับ วิ่งล่างนะครับ9ตัวเดียวนะครับ จับคู่บนนะครับ36 26 35นะครับ จับคู่ล่างนะครับ94 92นะครับ ล่างได้2คู่นะครับบนได้3นะครับ เอาก็ขอให้พี่น้องเข้าสุขุสุขคนนะครับเนาะครับ เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดเนาะครับเนาะครับหวังว่า รอบวันพุธนะครับจะเฮ็ดให้พี่น้องให้ ได้ให้ปังนะครับภาวนานะครับพี่น้องซี่ขอให้แตกขอให้ปังครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องซี่ครับสวัสดีครับ